วิธีเปิดกล่องไม้กลไกตัว 27 สเต็ปนะครับ ตัวนี้ต้องดูว่ามีรอยต่อตรงไหนสังเกตให้ดี แสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวเลื่อนปลดล็อกนะครับนั่นก็อยู่ด้านนี้ วิธีเปิดเราก็สุ่มดูครับว่าจะเปิดด้านในก่อนฮะตัวนี้ คือจังหวะเปิดตัวแรกครับดึง น่าจะดึงลง นี่ได้มาแล้วแล้วก็เลื่อนฝา ไปด้านนี้ปุ๊บ ดึงลง เลื่อนฝา ตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนฝาไปเรื่อยๆครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆหมุนไปอีกนะครับ แล้วก็เลื่อนฝา โอ้ย เลื่อนฝาอีก แล้วก็ ดึงอีก แล้วก็เลื่อนฝาไปเรื่อยๆนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ครับไปเรื่อยๆเป็นสเต็ปของมันครับ ทำจนว่ามันจะ ออกหมด ปึ๊บ ใกล้แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเปิดได้ละ ยังนะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เปิดได้แล้วครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับ เวลาใส่กลับก็ ปวดหัวเหมือนเดิมนะครับ